โฮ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  โฮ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  ซานต้ามาแจกของขวัญแล้วครับเด็กๆ โฮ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  เอี๊ยด วันที่ 24 ธันวาคมนี้ ซานต้าอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมงานเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่คริสตจักรสายธารพระพร ทุกท่านจะได้พบกับความหมายที่แท้จริงของเทศกาลวันคริสต์มาส ในงานท่านจะได้พบกับการแสดงสุดพิเศษและกิจกรรมสอยดาว และนอกจากนั้นยังมีการรักษาอาการออฟฟิศซินโดรมจากผู้เชี่ยวชาญ แล้วมาพบกันในวันงานคริสต์มาสวันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับ โฮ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  โฮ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  ฮิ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  ฮิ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 